สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ พ่อแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสได้เข้า ซุ้มนะคะ ซุ้มหลังคาเขียวค่ะ ก็ขอบคุณคุณพี่ปูเป้ด้วยนะคะ ที่สั่งหญ้ามาให้น้องพูนทรัพย์ในวันนี้กันค่ะ เยอะไหมคุณพ่อ
สวัสดีครับ มา 20 มัดครับใช่ไหม
ประมาณ 20 มัด
มาไม่ทันครับ
ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับหญ้าอ่อนๆนะคะ หญ้าใบข้าวใช่ไหมพ่อ
ครับผมอย่าไปเข้า
มาไม่ทันเขาค่ะ มาไม่ทันไลฟ์
เขาเลิกไปแล้วครับ
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้เก็บคลิปตอนที่มีช้างรวมตัวกันเยอะๆค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปตลาดกันใช่ไหมพ่อไปสตึกกันนะคะ เลยกลับมาไม่ทัน ก็ต้องขออภัยคุณพี่ปูเป้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลย
ขออภัยแม่ๆด้วยนะครับ นะ ว่าแล้ว
ฮะ
อ่านว่า
อะไรนะ
ไปมึงเราเลยดิ
นะ
ไปมึงเราเลย
ไม่ได้
อ๋อดอกใส่คลิปก่อน
วันนี้ก็เลยเป็น ทายหนุ่มๆให้กับแม่ๆได้ชมกันนะคะ มาไม่ทันซุ้มเขานะคะ ซุ้มเด็กๆ ซุ้มน้องบัวบานกัน ก็เลยมาแวะหาพี่แป๊บซี่แทนกันนะคะ แป๊บซี่ หายตกมันหรือยังเนาะนี่ ก็ยังสง่านะคะ ยังเด่นเหมือนเดิมเลยค่ะ พี่แป๊บซี่ น่าจะหายตกมันกันแล้วนะคะ แล้วก็ข้างๆนะคะ ก็มีหนุ่มหล่อเหมือนกัน ก็เป็น หนุ่มสุรินทร์กันนะคะ อาจจะเหงาๆอยู่บ้านก็เลยมาแวะเที่ยวเล่นกับพี่แป๊บซี่นะคะ อันนี้ย้อนแสงหรือเปล่า นี่ก็พี่คัน ทำอะไรกันนี่
กวาดที่นอนครับ กวาดที่นอน
ใครพาพี่หนุ่มมานี่
ก็คุณตากีด
มากี่วันแล้วพี่หนุ่ม
มาได้3 วันแล้วครับ
โอ้โห ตกมันไหมคะนี่พี่คัน
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกป่ะ ตัวสูงขึ้นหรือเปล่านี่พี่หนุ่มนี่ หรือไม่เคยเห็นเนาะนี่ สง่ามากเลย ตะเกตแกทับบ้างไหมนี่
ไม่ครับ
ไม่ทับแล้วใช่ไหม ก็มาเป็นเพื่อนกับพี่แป๊บซี่นะคะ ทางนู้นยืน ร่างเล็กลงหรือเปล่านี่พี่แป๊บซี่พี่ขัน ฮะ ผอมลงไหมนี่ มองนะคะมอง วันนี้ก็ได้เก็บภาพนะคะ สุดหล่อสองเชือกให้กับแม่ๆได้ชมกันค่ะแทนน้องบัวบานกันนะคะต้องขออภัยกันด้วยค่ะก็มาไม่ทัน อันนี้หลายท่านก็อาจจะรู้จักค่ะพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ ก็เป็นช้างของพี่พิเชษนะคะที่เสียไปแล้ว ยังรอเราเหมือนเดิมนะคะพี่หนุ่มสุรินทร์ ทางนู้นก็กำลังช่วยกันเอาน้ำให้กินกันนะคะ ละแวกศูนย์ขุดนี้ช้างจะเยอะมากกันเลยค่ะ กินน้ำอิ่มหรือยัง พี่กันขอเสียงพี่เป๊ปซี่หน่อยวะ
ฮะ
ขอเสียงหน่อยสวัสดีหน่อยสวัสดีแม่ๆหน่อย
สวัสดีน้อยเป๊ปซี่ครับผม
เสียงหน่อยไม่มีอะไรมาฝากเลย พ่อเอายามาให้สักมัดสิ
เสียง
เอายามาให้สักสองมัดสิ
สวัสดีมอนไหน
คน อุตส่าห์มาทั้งทีเดี๋ยวแบ่งยาน้องพูนทรัพย์ให้ค่ะพี่เป๊ปซี่ เอาสองมัดเดี๋ยวทางนี้จะน้อยใจดูตาโตมากเลย
ดอกบนม
พี่หนุ่มตาโตมากนะคะเห็นยาเอาสองมัด เก็บบรรยากาศนะคะโลๆนะคะ สองเชือกให้กับแม่ๆได้ชมกัน ถ้าพูนทรัพย์มานี่จะเลือกถูกไหมนี่พ่อ เอาเชือกไหน
อ๋อพี่เป๊ปซี่ก่อน
แบ่งยาจากแม่ๆนะคะที่ให้น้องพูนทรัพย์แบ่งให้มัดหนึ่งกัน เสียงหน่อยพี่เป๊ปซี่เสียงหน่อยเสียงหน่อยเร็ว ครับก่อนครับก่อนเดี๋ยวพอเดี๋ยว
เสียงก่อน
เสียงก่อนโอ้โหไม่มีเสียงเลย อีกทางนี้หนุนทางนี้มันขอเสียงหน่อยพี่หนุ่มขอเสียงหน่อย เงียบมากเลยเงียบเลยนะคะ เป็นยาใบข้าว โอ้ทางนู้นมาเจอหนุ่มๆกันนะคะ ดูพี่เป๊ปซี่กินแบบเต็มปากเต็มคำกันเลยนะคะ กินน่าอร่อยมากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะวันนี้ก็ได้ถ่ายบรรยากาศนะคะให้กับแม่ๆได้ชมกันก็มีหลายท่านอยากให้แม่ควานมานะคะวันนี้ก็มาสมใจกันแล้วนะคะ มาได้เจอกับพี่หนุ่มสุรินทร์เลยค่ะอีกช้างอีกเชือกนะคะที่หล่อเราพอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปหาน้องพูนทรัพย์กันค่ะ
ว่ามันเริ่มหายเจ็บแล้วนะแม่
ต่อกันด้วยตุ้ยนุ้ยกันค่ะ เนื่องจากนางเจ็บเท้านะคะ เดินพลิกท่าไหนไม่รู้นะคะ ก็เลยมาต้มน้ำนะคะ อุ้ย ต้มน้ำล้างตัวให้กับตุ้ยนุ้ยกันก่อน จะได้คลายเส้นกันค่ะ อาบน้ำตอนเย็น โอ้ยชุ่มฉ่ำ
เอามือ
เย็นนะคะ อันนี้คือเป็นน้ำอุ่นกันค่ะ ก็มารักษาตัวกันก่อนนะคะ นางเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ตั้งแต่พาไปเล่นน้ำนะคะ แม่ควานก็เลยตกใจค่ะ เนื่องจากว่านางลุกไม่ได้นะคะ
ข้าวไม่นานนะคือช่วยละ
ผิดพลิกกันหรือเปล่านะคะ
ว่าง
ก็มาดูกัน เป็นไงสาววันนี้ได้กินอาหารอร่อยอร่อยหรือยัง
ปลาปลา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณปูเป้อีกครั้งค่ะ ที่ว่าอุดหนุนอาหารนะคะ อุดหนุนหญ้าให้นะคะ จากช่องใหญ่นะคะ ช่องคุณเสือคุณสิงห์นะคะ มามอบให้กับตุ้ยนุ้ยในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณค่าก่อนสาว ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ข้าวลูก
ขอบคุณค่าก่อน
ค่ะ
ข้าวสวยๆนี่
ขอบคุณค่า
สวัสดีค่ะเธอไงสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ข้าก่อน
ขอบคุณค่ะนะ
คะแนนเร็วไหม
โต ขอให้ กินก่อนดูอ่อนอ่อนโอ้
อย่ายุ่ง
ยเดี๋ยว
อย่ายุ่งเดี๋ยวเขากินเอง
มันเล่นคุกคีกัน ช่วงกลางคืน เดี๋ยวมาอยู่ให้มาอยู่ใกล้บ้าน
ตอนเช้าไม่เล่น
ไม่อ่อนอ่อน
แม่ให้คือหมด ไม่ให้คือ ข้างด้านนี้เลย
นี่แหละที่ว่าขมับ
ไม่เนี่ยตรงนี้เนี่ย
ก็ขมับนั่นแหละเขาเรียกขมับ
ตรงที่จุด มันลึก
เนาะ
มาเริ่ม
พอแล้วแหละปะ
ๆมีแก้มด้วย
อ่ะ
ทำไมจริงครับเอามาจริงๆอ่ะ
นี่จะลงอะไร